ยิ่งใหญ่จัดเต็มชมงาน TFBO 2023 แฟรนไชส์ทั้งไทยต่างประเทศมากันเพียบ ได้ไปเดินกันมาหรือยังกับงาน TFBO 2023 ที่จัดระหว่างวันที่ 13-16 กรกฎาคม 2566 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิม จัดพร้อมกับอีก 3 งานคือ งานแสดงสินค้าและอุปกรณ์ของใช้วัตถุดิบอาหารและเครื่องดื่มปีที่ 17 งานแสดงเทคโนโลยีและอุปกรณ์ค้าปลีกปีที่ 8 และงานแสดงอุปกรณ์เครื่องดื่มประเภทต่างๆสำหรับผับบาร์และสถานบันเทิง ซึ่งในปีนี้รวบรวมสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการชั้นนำรวมกว่า 300 บริษัทมาให้เลือกชม เลือกลงทุนกันอย่างระรานตา มีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามพร้อมกันเลย ก่อนจะเริ่มเดินไปให้ทั่วงานก็ต้องเติมพลังกันสักหน่อย ขอบอกว่าในงาน TFBO ปีนี้มีของกินแบบชิมฟรีเยอะมาก และถ้าเดินต่อมาอีกหน่อยก็จะมาสะดุดตากับบูธของ Bake a Wish แฟรนไชส์เบเกอรี่ที่ไอเดียแจ่มว้าวมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่คือ Bake a Wish Machine ซึ่งเป็นตู้กดเค้กอัตโนมัติราคา 35 บาททุกชิ้น สามารถเลือกลงทุนในทำเลที่คนพลุกพล่านย่านสถานี BTS ย่านสถานศึกษา งบลงทุนเครื่องนี้ 350,000 บาท แต่ช้าก่อนในนี้เขามีโปรโมชั่น ใครที่สนใจก็ลองไปพูดคุยที่บูธได้ ตรงกันข้ามและอร่อยไม่แพ้กันก็คือ The Waffle ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เข้าสู่ปีที่ 19 ของธุรกิจกับสาขาทั่วประเทศกว่า 70 แห่ง แต่ยังคงคอนเซปต์อร่อยจัดเต็มเหมือนเดิม ดีแค่ไหนก็ดูจากลูกค้าที่แน่นร้านกันเลยทีเดียว กำไรข้างต้นจากธุรกิจนี้ 60% ใช้เงินลงทุนเริ่มต้น 465,000 บาท แต่รับประกันได้ว่าขายดีแน่ แถมเขามีทีมงานดูแลทุกคนเป็นอย่างดีด้วย และอยู่ติดๆกัน น่าสนใจไม่แพ้ก็คือบันนี่เชคที่โดดเด่นด้วยเค้กและเบเกอรี่หน้าตาสุดฟิน เห็นแล้วอยากกินทุกเมนู ตอนนี้เขามี 28 สาขา ใครสนใจอยากลงทุนในงานนี้เขาจัดให้กับโปรพิเศษ จองเพียง 5,000 บาท แถมฟรีโฆษณาส่งเสริมการตลาดให้ 3 เดือน เพิ่มโอกาสให้ผู้ลงทุนมียอดขายสร้างกำไรได้มากขึ้น ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนสนใจจำนวนมาก ลูกค้าอัดแน่นเต็มร้านเหมือนเดิม ถัดมาอีกนิดถึงคราวที่จะพาไปดูแฟรนไชส์ที่ถูกใจสายแซ่บกันบ้าง เป็นบูธของฉวนล่าหม้อไฟที่เป็นแฟรนไชส์หม่าล่าสายพันธุ์เจ้าดังทำธุรกิจนี้มานานกว่า 9 ปีแล้ว ตอนนี้มีสาขากว่า 50 แห่ง จุดเด่นคือมีพื้นที่แค่ 1 ห้องแถวก็เริ่มเปิดร้านได้ งบลงทุนแบบอุปกรณ์ครบพร้อมเปิดร้านคือ 1.5 ล้านบาท แต่ในงานนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาให้กว่า 60,000 บาทสำหรับคนที่จองสิทธิ์ในงานเท่านั้น สลับสับเปลี่ยนจากอาหารคาวไปดูขนมหวานไอเดียว้าวๆกันบ้าง แนะนำบูธทามายากิ สินค้าคือไทยากิครัวซองที่สำคัญปราศจากไขมันทราน เป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะ แถมลงทุนก็ไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 29,990 บาท เป็นชุดเดลิเวอรี่เหมาะกับขายเสริมสำหรับคนที่มีร้านค้า ร้านกาแฟ หรือถ้าอยากเปิดร้านใหม่ก็มีอุปกรณ์มืออาชีพลงทุน 9,990 บาท ซึ่งตอนนี้เขามีสาขาถึง 55 แห่ง กำไรหลังหักต้นทุนวัตถุดิบเฉลี่ย 40-60% เลยทีเดียว น่าสนใจไหมล่ะท่านผู้ชม และที่ว้าวว้าวว้าวเหมือนจะได้เดินหลงเข้าไปในดินแดนลูกกวาดก็คือแฟรนไชส์ House of Candy ที่มาจากประเทศอินเดีย โดยมีเป้าหมายต้องการหา master แฟรนไชส์ในประเทศไทย ถ้าได้เห็นร้านของเขาแล้วจะต้องอึ้งและอยากลงทุนด้วยมากๆ ใครพอจะมีเงินลงทุนหนาๆลองไปสอบถามรายละเอียดกันได้ในงานนี้ ลองมาเดินที่บูธเครื่องดื่มกันดูบ้างดีกว่า ในงานก็มีหลากหลายบูธที่น่าสนใจ เจ้าแรกต้องนี่เลยถาหนิงชามะนาวจากเมืองเฉาโจวประเทศจีน ที่ถือว่าเป็นเมนูแปลกใหม่ใช้เทคนิคการควบคุมอัตราส่วนชา และผ่ามะนาวสไตล์ขนาดเท่ากัน เป็นมะนาวแบบออร์แกนิกที่จัดเก็บด้วยมือใน 72 ชั่วโมง เพื่อความสดใหม่ ดูแล้วน่าสนใจมาก ในประเทศไทยตอนนี้เขามี 3 สาขาแล้ว และถ้าอยากมีความสุขแนะนำให้มาที่บูธมีความสุข จุดเด่นคือชานมไข่มุกบรรจุในกระป๋องที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ และรสชาติชาก็อร่อยมาก เราลองสอบถามมาแล้วการันตีได้ ตอนนี้มีสาขาทั่วประเทศกว่า 114 แห่ง นอกจากสาขาในประเทศไทยยังมีในกัมพูชาด้วยสำหรับโปรโมชั่นในงานสนใจจองได้เพียงแค่ 5,000 บาท จากราคาจอง 20,000 บาท และเครื่องดื่มที่เป็นพระเอกในทุกงานคือกาแฟ ซึ่งในงานนี้มีเยอะเลย แต่ที่น่าสนใจและมีไอเดียใหม่ต้องยกให้บูธของคาเฟ่มิก้าที่พร้อมเสิร์ฟหลากหลายเมนูขนมหวานสูตรโฮมเมดที่ create ความอร่อยด้วยสูตรเฉพาะ การันตีความอร่อยด้วยกันอบสดใหม่ทุกวัน เป็นร้านกาแฟทางสไตล์มินิมอลที่น่ารักมาก ใช้พื้นที่ขนาด 10 ตารางเมตรก็เปิดร้านได้ งบลงทุน 750,000 ถึง 800,000 บาทขึ้นอยู่กับขนาดร้าน ซึ่งในงานก็มีโปรลดค่าจอง 50% อีกด้วย และถ้าอยากได้แฟรนไชส์ทางเลือกที่ตามกระแสให้มาที่บูธ Greenlab มานำเสนอสินค้าที่เกี่ยวกับกัญชากัญชง สาขาส่วนใหญ่อยู่ทางภาคใต้มี 8 สาขา ใครที่อยากเปิดร้านเกี่ยวกับสินค้ากัญชาใช้พื้นที่ขนาด 6 ตารางเมตร ก็เปิดร้านได้ งบลงทุน 575,000 บาท และในงานก็มีโปรลดราคา 20,000 บาททุกแพ็กเกจด้วย ลองข้ามไปที่แฟรนไชส์บริการอย่างร้านสะดวกซักที่ในตอนนี้มีหลากหลายแบรนด์แบบเยอะมาก ลองมากันที่ลอนดรี้บาร์ที่เขามีสาขา 920 แห่งทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงแฟรนไชส์ชั้นนำจากไต้หวันและมาเลเซีย และอีกหลากหลายประเทศที่มาพร้อมเพรียงกันมากมายในงาน ใครที่ได้มาเดินงานนี้เหมือนได้มาเปิดโลกทัศน์ตัวเองให้กว้าง ได้มองเห็นธุรกิจหลากหลายรูปแบบ และเปิดโอกาสอันดีที่คนที่อยากจะลงทุน และคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว แต่ต้องการขยายกิจการให้เติบโต งาน TFBO 2023 มีครบจบทุกความต้องการ งานใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ได้มาเดินชมกันสักครั้งจะติดใจทุกครั้งแน่ เอาไว้มีงานดีแบบนี้ที่ไหนอีก เราก็จะไม่พลาดจะตามไปรีวิวทุกงานเลยจ้า
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187